โอ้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  โอ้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 ย โอ้ย เฮ้เออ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  โอ้ยละน้อ เออ ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องป้างทั้งบ้านนนยางป่าเปือง ฟังเสียงกบเขียดเอื้องฟังเสียงกบเขียดเอื้องพากันห้องจนจน นอจนละจนฝนลงแล้ว แม่นละเสือนเจฝนลงแล้ว แม่นละเสือนเจ นาโคลาไข่ โอ้ยโอ้ยเออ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  เออลัน นาย ละมาบัดนี้สิได้จากกล่าวเรื่องศาสตร์แห่งพระราชาโคกหนองนาโมเดลเป็นแหล่งองค์ความรู้ด้วยคุณครูพรสิทธิสารทานเพิ่นทำตนเป็นแบบอย่างเพิ่นอยู่บ้านโนนย่างป่าปึงพูนเด้อทานลงทุนสร้างบ่อย่างดีตามแนวทางพ่อหลวงสี่ลักใหญ่ๆคือพ่อเพียงสร้างเสบียงชีวิตจากที่นาที่มีพร้อมเพิ่นย่อมขุดสระน้ำให้พ่อเพียงเลี้ยงเกษตรนำมาหดพืชผักต้นไม้เหลือหั่นกะปล่อยป่าละพื้นที่อีกส่วนหนึ่งนั่นนา กะจัดแบ่งเป็นสองระดับบ่ละที่เป็นละเนินสูงเนินสูงกะปลูกเทียงนอนาไว้ ปลูกพืชผักกินได้พอใจ ปลูกทุกอย่างผลไม้ต่างต่างพืชสวนครัวกล้วยอ้อยบักนาวความสมพริกเกลืองเหลือพื้นที่จากหันบนตำๆกะทำนา ถึงเวลาฤดูกาลกะวานเท ไปตามเรื่อง บ่ได้เครื่องน้ำฝนฟ้ามาบ่มา บ่ได้ห่วง พี่น้องเอ๋ยน้ำยุดสารถไหลนองสูบขึ้นมานอนอเดียงนอนอเดียงเออ หน้าเขาจะโป้งเขียวเลี้ยวไปเหนือไปใต้ขณะทีของคู่ให้ได้ดูเดินชมต่างสะอ่อนน้ำทาน เฮินจัดการนอแปลงสั่งตามแนวทางพ่อหลวงว่า โคกหนองนาแห่งนี้เป็นที่ว่าแหล่งเรียน ฉันขอบอกเพื่อนเพื่อนน้อยหนุ่มทั้งหลาย ครูพรศิษฐ์สายลัดเพิ่นต้องการขยาย ให้หมู่เฮา ได้เรียนรู้ เชิญมาดู กันเด้อท่านตามกอลำที่ฉันว่า โคกหนองนาโมเดล บ้านโนนยางตำบลพระเสาอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรพี่ละทาน ฟังแล้ว ให้ดวนมาฟังแล้ว ให้ดวนมานานัวละนัวเนื้อ โอ้ย โอ้ย ลันนา ขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวหมู่บ้านนนยาง มาดูเกษตรแบบอย่างบ้านนนยางก็มีศูนย์เรียนรู้ มาดูให้เห็นมาฝึกให้เป็นลองไปทำดูโคกหนองนาเสริมการเรียนรู้เกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวิตคน หนองนาโค โมเดลรูปแบบจัดการแนวคิดผสมประสานพัฒนาเกษตรหลายอย่าง มีทั้งป่าไม้ พืชผักเพื่อเป็นอาหาร หัวหน้าผู้นำทีมงาน ครูพรศิษฐ์สายราช เจ้าของเพื่อนเท ง เชิญมาพี่เชิญเด้อทานผู้ใดสนใจให้แวะมาเยี่ยมเมืองเชิญเด้อทานผู้ใดสนใจให้แวะมาเยี่ยมเมืองมาให้ถึงมาลองเมืองใบประยุกต์ใส่อยู่เฮือนบอกเพื่อนเพื่อนกับปู่ย่าตายายยิ่งและชายถูกไปมาได้ผู้ใดสนใจให้มาแวะเยี่ยมโคกหนองนาโมเดลที่ว่านำปรัชญาพ่อหลวงเพื่อนเบาประยุกต์เข้าใส่เอเอเอกัน หนองนาโค บวกเข้ากับความพอเพียงชีวิตชาวนาไม่เสี่ยงความกัดสนเราเลี้ยงบิดได้ ในหนองมีน้ำในน้ำก็ย่อมมีปลาพื้นที่ที่เป็นท้องนาข้าวปักดำบานไทยใบจีน พื้นที่เป็นโคกคือพื้นที่อยู่อาศัย ปลูกปลาเลี้ยงสัตว์เอาไว้งัวควายเป็ดไก่ใช้งานกินเนื้อ มูลเป็นปุ๋ยหมัก บำรุงผักแตงพริกมะเขือ สูบน้ำจากหนองมาเพื่อ หล่อเลี้ยงให้ความชุ่มเย็น เป็นบุญก็เป็นบุญเหลือล้น เป็นบุญและเป็นบุญเหลือล้น ปวงชนชาวไทยน้องพี่ปาละมีโปกเก่าโปกเก่าปาละมีโปกเก่าโปกเก่าไทเฮาเนี่ยแม่นอยู่เย็นละโคกหนองนาเป็นละแนวทางอยู่รอด มาให้ฮอด มาให้ฮอดบ่อนยังเด้อพี่ มานะคนดีมาเรียนรู้ มาเรียนรู้ เฮ้อ เออ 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 ลันนา ขอบคุณค่ะ